แม่แพรวทำกินสวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะมาพบพ้อกันอีกคือเก่าแล้วค่ะ กับรายการแม่แพรวทำกินนะคะ มื้อนี้แม่แพรวสิมาเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกิน เป็นผัดหมี่จ้าผัดหมี่แซ่บๆเลยนะคะ ผัดหมี่แม่แพรวนี่ได้เตรียมเครื่องเตรียมของไว้แล้วนะคะ เตรียมไว้แล้วบัดนี้ผัดหมี่แต่ว่าสิบ่ใส่หมูเด้อจ้ะเพราะว่าสิผัดหมี่ไปให้ผู้เฒ่ากินนะคะสิเอาไปฝากพี่น้องไปเฮามาเบิ่งว่าเครื่องส่วนผสมน่ะวัตถุดิบของเฮามันมีอีหยังแหน่มาเบิ่งกันเลยจ้า ก็เป็นเส้นหมี่นะคะเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เฮาได้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ส่วนหัวเฮาตัด ต้นหอมน่ะ ส่วนหัวมัน อันนี้ส่วนลำต้นมันก็อยู่นี่เนี่ยก็ถั่วงอก แล้วก็เครื่องปรุงแม่แพ้วก็ใส่ผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บักเลนจ้ะบักเลนซ้ำนี่แหละเครื่องของเฮาไปเฮามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปค่ะพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำมันหลายเด้อจ้าเพราะว่าเฮาจะใส่น้ำเป็นส่วนผสมน้ำ เฮาใส่น้ำมันพอได้เจียวหัวหอม น้ำมันเริ่มร้อนแล้วจ้าแม่แพ้วจะเอา หัวหอมที่ซอยไว้ใส่ลงไปเด้อจ้าไผสิเอากระเทียมก็ได้เด้อจ้าแต่ว่าแม่แพ้วว่ามักใส่หัวหอมมันก็จะหอมดีค่ะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะเอาตามใจชอบของเฮาละเอาน้ำมันร้อนละเทใส่ ไฟปานกลางนะจ้าไฟบ่ต้องร้อน เจียวให้มันสุกเจียวให้มันหอม หอมเจียวเฮาสุกแล้วหอมแล้วเหลืองแล้วเฮาก็จะใส่ มะเขือเทศลงไป แล้วก็ผัดจ้า ผัดให้สุกนะจ้า ผัดให้น้ำบักเล่นมันออก มันจะได้แบบส้มๆหวานๆนะจ้า เฮาก็จะเติมน้ำเปล่าไปจักหน่อยนะจ้าพี่น้อง บ่ต้องหลายนะจ้า บักเล่นเฮา สุกแล้วน้ำบักเล่นก็ออกแล้วมันจะออกรสส้มๆหวานๆนะจ้า นี่ก็คือเครื่องปรุงนะจ้าเครื่องปรุงที่แม่แพ้วปรุงเรียบร้อยแล้ว ทั้งซีอิ๊วดำน้ำตาลผงชูรสน้ำปลา รสดี เฮามัก รสใดเฮาก็ปรุงลงไป คนให้เข้ากัน เฮาจะใส่เส้นลงไปใส่เส้นลงไปเลย นี่ แล้วก็คนนะจ้า เฮาก็คนมาเรื่อยๆจนว่าน้ำมันแห้งแล้วจ้าพี่น้อง กลิ่นหอมแล้วสีสันก็ได้แล้วกลิ่นก็หอมแล้ว ใกล้ละจ้าใกล้ละจ้า ดูตอนแม่โรย แล้วละจ้า ผัดหมี่เฮาจ้า ผัดหมี่อนุบาลเด้อจ้า เฮ็ดรสกลมกล่อมพอดีพอดี แข้วผู้เฒ่า เพราะว่าเฮาสิไปฝากผู้เฒ่ากินเด้อจ้า
แล้วเนาะ ตามความชอบของเฮาเนาะ ใส่พริกจักหน่อย น้ำตาลจักนิดนะครับ ก็มาชิมเบิ่งฝีมือแม่แพรว
จ้า มันก็คือผัดไทยหั่นล่ะพี่น้อง จ้า คือผัดไทยหั่นล่ะ แต่ว่าเฮาผัดแต่เส้น อันนี้นั่น พี่เชษเราไปปรุงเอาใหม่ โอเคบ่ แซ่บเพราะหยัง แซ่บเพราะเมียเฮ็ดหรือว่าแซ่บเพราะเจ้าของปรุง
แซ่บเพราะนะครับ เส้นที่เหนียวนุ่มเนาะ บวกกับรสของน้ำตาลนิดนึงกับหวานหน่อยๆ กับพริกเผ็ดนิดๆ นะครับ โอ้
พริกผง แซ่บดี เราใส่พริกผง เรามากินเผ็ดได้จักหน่อย
ตามความพอใจเนาะ
จ้ะ
ของเฮา เฮาอยากกินเผ็ดก็ใส่เผ็ด
โอเคเลย แซ่บแซ่บแซ่บ บ่อิ่มเอาใหม่เด้อจ้ะคุณพี่ พุ้นน่ะเต็มถาดอยู่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่แพรวสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกิน พี่น้องก็ค่อยมาติดตามกันใหม่เนาะจ้า คลิปนี้ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย